ลูกค้ามาดูล้อนะคะ อืม สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ
มาจากจังหวัดเลยครับ
อืม แล้วดูมาจากไหนคะเนี่ย
ดูจากเพจครับ
อ๋อ เคยมาไหมคะ
ยังครับเพิ่งมาครับ
ยังค่ะยัง
เพิ่งมาครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็สี
มาดูวงล้อกันใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะใช่สั่งไปแล้วสามอัน
อืม แล้วก็มาดู
สามคู่สามคู่
แล้วก็มาดูเพิ่มอีกใช่ไหมคะ นี่นะคะ ลูกค้ามาจากจังหวัดเลยเลยนะ
อ๋อไปบ้านกูไง
กำลังเอาวงล้อให้ลูกค้านะคะ นี่ ที่ลูกค้าเลือกไปนะ
เออโอเคโอเครอรออยู่นั่นไหนไหนไอ้บอลไหน เดี๋ยวไอ้บอลมาหา กำลังมามึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงหมาเจ๋ปะ
ค่ะคือเพื่อนชายนะเจ้